0631184993 0631184993 ก่อนเวลา 2 ทุ่มตรงวันนี้ ให้เวลาถึง 2 ทุ่มตรง ให้ติดต่อเราที่ ทนายความ 0631184993 นะฮะ 068 โทษทีเอาใหม่ 0631184993 นะ ทำไมถึงต้องติดต่อมาเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง สาเหตุที่ต้องให้ติดต่อมาเพราะ ถ้าคุณติดต่อมา แล้วคุณบอกว่าคุณโอนด้วยตัวคุณเองจริง แสดงว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีของคุณจริงๆแล้วคุณตั้งใจโอน เราจะขออนุญาตพูดคุยกับคุณ อาจจะไม่เอาเรื่องคุณก็ได้ถ้าคุณสำนึกผิด แต่ก็อาจจะเท่านั้นนะ แต่ที่เหลือถ้าไม่โทร ผมจะอนุมานว่า น่าจะเป็นบัญชีม้า ผมจะฟ้องทุกคน เพื่อเรียกมาตรวจบัญชีทั้งหมดแต่ละคน และ คุณจะต้อง เข้ากระบวนการทางกฎหมายกับผม เพราะว่านี่คือเรื่องของบริษัทไม่ใช่เรื่องส่วนตัว บริษัทมีพนักงานทางกฎหมายมีทนายประจำบริษัทและสำนักงานทนายความที่ collaborate กันอยู่ เขายอมไม่ได้หรอกครับ นะโอเค คนแรก เป็นธนาคารกสิกร นางสาวกรปิยาพันธุ คนที่สอง SCB อันนบคล้ายไทย โอนมาคนละ1 บาท คนที่3โอน1 บาท K-Bank ชื่อนางสาวทัศวรรณ นามสกุลแย้ ไม่แน่ใจว่ามันขาดหรือเปล่าอาจจะเป็นแย้ม <coughs> นะฮะ คนต่อไปโอนมา 1.01 .01 เขาเรียก1 สตางค์ใช่ไหม หรือ10 สตางค์ โอนจาก GSB ร้อยตรี ปรีชา ร้อยตรีปรีชา โอนจาก GSB ถ้ารู้ตัว รีบติดต่อด้วย รายต่อไปโอนมา10 สตางค์จาก K-Bank ทันกวิน รัฐวะ คนต่อไปโอนมาจาก SCB นางสุรีรัตน์คำฉ่ำ คนต่อไปโอนมาจาก KTB ทุกคนกดตะกร้าด้วยนะครับ ชื่อคุณปาริชาติพรหมณี คนต่อไป โอนมา1 บาท จาก KTB ชื่อ รัตดาปวี แต่นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษชัยอะไรก็ไม่รู้แล้วหายไป คนต่อไป จากธนาคารไทยพาณิชย์ นายอ่อนศรีครุพันธ์ โอนมา25 ตังค์คนนี้ รายต่อไปโอนมา1 บาทจาก K-Bank นางสุรีพรบราวบรอาวแหวนนอหนูกรันบราว คนต่อไปโอนมา50 สตางค์ นายจิระโรจน์ด้วงสม คนต่อไปโอนมา1 บาท จากไทยพาณิชย์ชื่อนายพิบูลเทียนวงศ์ รายต่อไปโอนมา10 สตางค์ จาก K-Bank ชื่อนายเกษตรยศนันท์ รายต่อไปโอนมา10 สตางค์ TTB Bank จากคุณวรวิทย์ แสงสิงห์ รายต่อไปโอนมา1 บาทจากนายไวยทยาลีละวงเทน่าจะเทวัน รายต่อไปโอนมา67 สตางค์ ชื่อชวลิต นามสกุล มะนี <coughs> รายต่อไปโอนมาจาก KTB โอนมาเยอะหน่อย32 บาทคนนี้ ชื่อนาง พระคำมาศประคำมาศ อนันต์ ประคำมาศอนันต์ทุกคนกดตะกร้าให้หน่อยนะครับ คนต่อไปโอนมา1 บาท KTB ชื่อ ชัยเวชนามสกุลมาลา รายชื่อเยอะมากเหมือนบริจาคน้ำท่วมเลย คนต่อไปโอนมา25 สตางค์จาก K-Bank คุณสุทัศน์สืบวงศ์คนต่อไปโอนมา1 บาท จาก ไทยพาณิชย์ชื่อกุหลาบแก้ว บุญชู บุญซูหรือบุญชูไม่แน่ใจนะฮะ คนต่อไป โอนมา1 บาทธนพงษ์พยัคฆ์ พยัคฆ์ พยัคฆ์ คนต่อไปโอนมา15 บาท ชื่ออธิคมยาหลี คนต่อไปโอนมา50 สตางค์จากไทยพาณิชย์ชื่อเชฟคานโมฮัมเหม็ด เนี่ย กลัวจังเลยจะเป็น บัญชีม้า คนต่อไปโอนเยอะนะคนนี้200 บาท สิทธิชัยพรหมศรี คนต่อไป35 สตางค์สิริพล โกทิกโกดโกติกโกทิกสระโอกอไก่ตอปตักสระอีกอไก่ คนต่อไปโอนมา99 สตางค์ประเสริฐแสนฉน คนต่อไปโอนมา1 สตางค์กฤตนัทดอกไม้ คนต่อไปโอนมา25 สตางค์ สมเชษชูศรีขี้เกียจบอกธนาคารแล้วนะ คนต่อไปโอนมา5 บาทกำชัยพลหาร คนต่อไปโอนมา100กรกฎบูรพาธนะ คน
พี่วัดครับพี่เอมาแล้ว พี่เอมาแล้วที่นัดประชุมไว้
ไม่เป็นไรรอ
ได้ครับ
คนต่อไป โอนมา20 สตางค์ พานุวัฒน์พิริยมน คนต่อไปโอนมา1 บาท 5 สตางค์ไม่ใช่ อันนี้มันเป็น cross bank คนต่อไปโอนมา1 บาท แสงมณีสิรินาโนหรือสิรินาโยอะไรเนี่ยมองไม่ชัด คนต่อไป1 บาท 11 สตางค์ จันทา ประวาน คนต่อไป20 สตางค์กฤตภาสสุทธิเมธา คนต่อไป7 สตางค์สุวรัตน์ ข่าวอะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็หายไป คนต่อไปเหลือ2 หน้า สายรุ้งอาบสุ1 บาท สายแก้วสมดา1 บาท ไม่พูดธนาคารแล้วนะครับ เบญจพรทิบูลทอทง1 บาท ไผ่เงินสุโพ1 บาท อาทิตย์เล่าสกุล1 สตางค์ นราวดีเพชรปาน87 สตางค์ ธนวุฒิ พรหมเมธ1 สตางค์ นิธี พระวรรณา5 บาท วรชัยขวัญช่วย2 สตางค์ ระนกร มะสิน มะสินน มะสินน15 บาท 20 สตางค์ ยานากิจ1 สตางค์นามสกุลเหมือนขาดไปตัวหนึ่ง KHAM ต่อไปอัครพลคามดิด9 บาท 99 สตางค์ธนายุทธทิพลักษ์2 บาท ระ ละลานละ ละรันรน ชนะบัว1 บาท สุกิจกุสาวดี2 บาท 22 สตางค์อัธสิทธิ์จิตมโน1 สตางค์ สุวัชชัยเพชร อ้วม4 สตางค์นิชานันพลเยี่ยม1 บาท อันนี้เฉพาะที่เก็บข้อมูลมาเมื่อวาน ทั้งหมดทุกคนนะครับ ติดต่อกลับมาด่วนเปิดโทร คุณต้องยอมรับว่าเป็นบัญชีคุณจริง นะฮะแล้วคุณก็จะ ต้องมีการขอโทษเรา แล้วเรื่องจะจบลงง่าย แต่ถ้าคุณไม่โทรมา ให้เวลาจนถึงวันนี้ 2 ทุ่ม นั่นหมายความว่า เราจะไม่ต่อรองกับคนที่ไม่โทรมาเลย เข้าสู่กระบวนการตรวจสอบบัญชีว่ามาหรือไม่ และ มีความผิดทางอาญาแน่นอน ก่อกวน กลั่นแกล้ง ให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนไปเปิดมาตราก่อกวนกลั่นแกล้งให้ผู้อื่นเดือดร้อนไปเปิดมาตรา ไปกดน้ำพริกให้ผมนิดนึง ผมถึงบอกไงว่านี่คือความจริงอย่างน้องดิวอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าผมโดนอะไรข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร เขาอาจจะฟังความฝ่ายเดียวแล้วก็จะตำหนิผมหรือกระทบกระแทกผมผมไม่โกรธน้องเลย ถ้าสิ่งที่ผมพูดวันนี้ ส่งถึงดิวได้ดิวธีรพัฒน์ และสิ่งที่ผมเจอแบบนี้ แล้วถ้าเป็นดิวธีรพัฒน์เจอแบบผมมีคนมาวุ่นวายแบบนี้ ดิวจะรู้สึกอย่างไร ผมไม่ได้โกรธน้องเลยน้องเป็นคนน่ารัก นี่พูดเรื่องจริง น้องเป็นคนน่ารักเพราะผมประทับใจน้องตั้งแต่น้องซื้อรถให้พ่อแม่ แต่เราต้องมองทุกมิติ แต่ก็เป็นสิทธิ์ของน้อง ที่น้องจะตำหนิผม หรือกระทบกระแทกผมมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของน้องซึ่งน้องทำได้ หมายถึงดิวธีรพัฒน์นะครับเพราะว่ามีคนมาบอกว่าดิวธีรพัฒน์มาว่าผม อะไรเงี้ย ถามว่าผมโกรธไหมผมไม่โกรธ อยากจะให้ดิวธีรพัฒน์กลับกันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถ้าเกิดกับดิวอะ แล้วสิ่งที่คนแกล้งผมอะ ที่เกิดจาก พ่อคนดีเขาทำอะ ดิวจะเปลี่ยนดิวจะเป็นอย่างไร อัดคลิปนี้ส่งให้ดิวธีรพัฒน์ด้วย ผมไม่ได้โกรธน้องนะทุกคนใครโทรมาคนแรก 0631184993 ตอนนี้ นะฮะ โทรมาตอนนี้ ผมจะให้สิทธิ์ที่จะคัดคุณออกจากการถูกฟ้อง นี่คือโอกาสเดียวที่ผมยื่นโอกาส ที่จะทำให้คุณไม่ต้องไปต่อ นะฮะ แต่คุณต้องยอมรับอะไรบางอย่าง นะฮะ ผมขอให้เวลาไม่เกิน 2 ทุ่มจะมีเจ้าหน้าที่รอรับตลอดเวลาจนถึง 2 ทุ่มที่เบอร์เดิม ฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยนะครับพี่ๆนักข่าว 0631184993 เบอร์นี้เบอร์เดียว มีคนรอรับอยู่ แล้วชีวิตของคุณจะไม่วุ่นวายมากไปกว่านี้ ในขณะที่คุณวุ่นวายกับคนอื่นเยอะเหลือเกิน แต่ถ้าคุณไม่ปรากฏตัว ผมต้องอนุมานว่าบัญชีเหล่านี้อาจจะถูกยืมใช้ นะฮะ อย่าไปว่าน้องดิวธีรพัฒน์เขาเลย ผมว่าคนเราบางทีมันก็ต้อง เขาก็มีสิทธิ์นะครับที่เขาจะตำหนิผมหรือไม่ชอบผม หรือ กล่าวหาหรือว่ากล่าวผมไม่เป็นไรแต่สำหรับผมผมโอเคกับเขา ผมโอเคกับเขา กับกันผมก็ไม่ได้มีอะไรหนักหนาสาหัสนะถ้าไม่เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้ผมก็คิดว่าผมก็คงจะหยุดตั้งแต่วันศุกร์และลองเงินโอนจาก มูลนิธิอย่างเดียวก็จบ เราก็ไม่มีอะไรที่ต้องพูดคุยถึงกันและกัน แต่เขาก็มาเรื่อยๆทีละสเต็ป ผมยืนยันจนวันตอนนี้ผมยังไม่ได้เงินคืนอีก 50,000 จากมูลนิธิส่วนเงินที่เขาโอนมา เดี๋ยวยังไงก็ต้องเอาไปคืนเขา นะครับ และไม่ต้องทำตัวเป็นฮีโร่ว่าไม่เอาไปซื้อน้ำพริกแจกใครผมไม่ได้มีหน้าที่ทำอย่างนั้น นะฮะผมไม่ได้เป็นลูกน้องคุณ และคุณก็ไม่มีสิทธิ์ทำอะไรพูดอะไรตามใจในทุกเรื่อง อย่าลืมโทรมานะครับโทรมาตอนนี้เลยไหมสักคนหนึ่ง มีใครดูอยู่ไหม ทุกคนไปกดน้ำพริกก่อนเร็วผมขอให้ทุกคน 7,200 คนไปกดน้ำพริกราคาพิเศษจาก88เหลือ67 บาทตอนนี้ ทุกคนไปกดให้กำลังใจผมหน่อย น้ำพริก กระปุกเบ้อเร่อเลย250 กรัม ผมไม่ได้ตำเองนะผมไม่ได้ตำเอง ผมไม่ได้ตำเอง โรงงานผมเขาทำจะจำหน่ายโดยบริษัทมิสแกรนด์ ทุกคนไปกดแล้วให้กำลังใจกันหน่อยเร็วนิดนึงนิดนึง ทุกคนไปกดแล้วให้กำลังใจกันก่อนเร็ว อุดหนุนได้นะครับเร็วทุกคนมีใครมีจะถามอะไรอีกไหมครับ ส่วนเรื่องอื่นอะไรใดๆก็แล้วแต่ขอให้เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายบริษัทดูแล เพราะว่า เรื่องที่เกิดมาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวผม เป็นเรื่องของบริษัท เพราะว่าบริษัทถูกโจมตี ธุรกรรมเกิดจากบริษัท นะฮะ เท่านั้นเอง ทุกคนไปกดน้ำพริกก่อนนะครับ ไปกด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  ทุกคนเร็วมาขอน้ำพริกอีก20กระปุกเป็นกำลังใจให้หน่อยเร็ว 7,600 คนดูขอน้ำพริก20กระปุก ขอน้ำพริก20กระปุกครับอ่ะ ขอน้ำพริก20กระปุก67บาทครับอยู่ข้างบอสขอบคุณนะครับ ขอน้ำพริก20กระปุก20กระปุกทุกคน โทรมาแล้วมา ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล พี่ณวัฒน์พูดครับคุณอะไรครับ พูดเสียงดังนิดนึง อ่ะงั้นเดี๋ยวโทรกลับ พอเจอเสียงผมเขาตกใจ ขอโทษค่ะวายแล้วก็ลง เป็นคนที่มีชื่ออยู่ในแบงค์แล้วก็แบบเขาตกใจเขานึกว่าชื่อทนายเดี๋ยวทนายนับแล้วกัน อ่ะลงเฉยเลย แต่ไม่เป็นไรเรามีเบอร์แล้ว ทุกคนไปกดน้ำพริกก่อน คนเรากล้าต้องยอมรับผิดชอบ กล้าต้องยอมรับผิดชอบกล้าต้องยอมรับผิดชอบ